สบายดีค่ะ จ๊ะเอ๋ มาหาหน่อไม้กันพี่น้องบัดนี้นะ ป๊าดที่โธ่บ่ได้มาเบิ่งโดน จนว่ายาวเบิดแล้วพู้นน่ะ พี่น้องนะ ปกติน้องก้อยมาเอาตรงนี้ทุกปีเดะ แต่นี่เห็นฝนมันตกดู๋หลาย เออ คุณชายว่าครับ เพิ่นว่า <laughs> เป้ อ้อ โอ้ย เบิ่งแหน่หน่อไม้จนยาวเบิด เบิ่งล่ะ หน่อใหม่ใหม่มันเห็นบ่ล่ะพี่น้อง เบิ่ง เอ้ย สามแบตโทรศัพท์ก่อน โอ้ย ชาร์จแบตก็ว่าชาร์จแบต ส่งข้อความมาสามแบตเพิ่นว่า มันก็ต้องได้อ่าน อยู่นำกันบักโดนหนึ่งก็สิได้ดูหม้อ <laughs> อีหลีเด้พี่น้อง เบิ่งเบิ่งสิให้เบิ่งแชตเพิ่น แชตเพิ่น ให้เบิ่งแชตเป๊ะๆ จนว่าได้ดูหม้อเนาะ อยู่นำกันก็ได้ เอ้ย พู้นน่ะ นะ สามแบตโทรศัพท์ก่อนเพิ่นว่า กำลังหาหน่อไม้อยู่ พู้นน่ะ เป็นตาออนซอน เขาเจ้าเปิดน้ำตกน้ำพุ มันยาวเบิดแล้วพี่น้อง อาทิตย์ก่อนก่อนพู้นก็สิกำลังพอดีเดะนี่นะ โอ้ หน่อไม้หน่อมีบ่ได้กินดอกนี่ ปกติมาเอาทางนี้นะมีแต่หน่อใหญ่ใหญ่ ยาวเบิดแล้ว เบิ่งเลาะเบิ่งทางฝั่งทางนี้ก่อน โอ้ ทางนี้ก็ยาว บ่ได้จักหน่อ บ่มีเลยเลยนะ หาหน่อไม้บ่ได้ โอ้ ยาวเบิด หน่อไม้ก็ได้ ญ้อนฝนมันเร่งนะคะพี่น้อง อือ ฝนตกแฮ่หน่อไม้เลยบ่ โอ้ บ่ทันออกคักคักบ่จัก คัน คันมันออกคักคักก็สิได้อยู่เดะ เออ คักแท้ กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง มาเบิ่งหน่อไม้ มาเบิ่งหน่อไม้นี่นะ บ่มีหน่อไม้เลยเดะนี่ มันยาวเบิดแล้วพี่น้องพู้นน่ะ โอ้ มันยาวเบิด เป็นตาเสียดาย ถ้ามันออกรอบสองพู้นละพี่น้องเอ้ย ป๊าด พู้นน่ะ เสียดายแรง หน่อบ่มีเลย มันยาวแรงพี่น้อง หาหน่อไม้ บ่เป็นตา เห็ดก็บ่ได้ หน่อไม้ก็บ่ได้ มันสูงจนท่วมหัว อือ ว่าสิมาส่องเบิ่ง ไปส่องเบิ่งทางหน่อใหญ่ใหญ่มันพู้น กอใหญ่เลย กอตัวนี้นะ บ่มีเลย บ่มีเลย หาช่วยกันพี่น้อง หาช่วยกัน โอ๊ย พู้นนี่ พู้นเด้หน่อหนึ่งพู้นนี่ โอ้ หน่อน้อยน้อย เห็นหน่อเดียวหนึ่งพอกระเทิน เอาไปก็บ่มีหมู่ โอ้ อือ พอแต่พ้นขึ้นมาหน่อยหน่อยหนึ่งนี่นะ โอ้ บ่พอ บ่พอแกง เออ หาหน่อไม้ เคยเอาอยู่นะ คันฮ้อนแรงแรงพู้นล่ะพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นตาออกเดะนี่ ใบใหญ่ใหญ่นี่นะ อือ ใบใหญ่ใหญ่ก็เป็นตาออกอยู่ มันบ่ออก บ่มีจักหน่อเลย เออ หาหาพี่น้องหา โอ้ บ่มีบ่มี โอ้ ตื่นเบิดพี่น้องเห็นค้อนนี่ว่าแม่นงูนี่นะ <laughs> ตื่นเบิด ว้าย นี่เด้ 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 เฮ็ดจั่งใดคือบ่ มัน มันบ่พอเอาเดะนี่นะ ฮึ สิเอาดีบ่รึหักแล้วเดะนี่ ตัวนี้นะเป็นตาแซ่บเดะนี่ โอ้ นี่เด้ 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 ว่าบ่ได้นี่เด้ อืม เฮ็ดจั่งใดนี่นะ ข้อยได้หักแล้วนี่ <laughs> ได้อยู่พี่น้องนี่เด้ เออ นี่ เอาแล้วนี่ เป็นลำเป็นลำ ตัวนี้ตัว ตัวหน่อไม้ตัวนี้แซ่บเด้พี่น้อง มันคือหน่อไม้อันนั้น หน่อไม้ซุปบ้านเรานะ อ๋อ เสร็จเลยนะ อือ อือ อืม ได้เท่านี้ ว่ามันสิบ่ได้ ใช้มีอีกบ่ หาซอยข้อยเบิ่งล่ะพี่น้องผู้ตาดี ห่วย เสียงอะลามทางใดดัง เขาลักหน่อไม้เขา ตำรวจสิบ่จับข้อยบ่ฮึ หนีก่อนซะซั้นนะ ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องนี่นะ เอาพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแรงหาหน่อไม้ต่อก่อน ขอบคุณกำลังใจจ้า